เทศกาลตรุษจีนปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ ก่อนถึงช่วงเทศกาลตรุษจีน หลายพื้นที่ทั่วจีนมีการจัดเตรียมสินค้าเกษตรให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ราคาสินค้าโดยทั่วไปยังขายในราคาปกติ ผลไม้ เนื้อสัตว์ ไข่ นม มีเพียงพอต่อความต้องการในช่วงเทศกาลตรุษจีน สหกรณ์กว่า 1,600 แห่งในเมืองโซ่กวง มณฑลซานตง หนึ่งในฐานการผลิตผักที่สำคัญของจีน เตรียมส่งผักไปยังทั่วประเทศ
期间啊，预计蔬果每天约有1.4万吨的蔬菜啊，
เจ้าหน้าที่พาณิชย์บอกว่า ในช่วงเทศกาลตรุษจีน คาดว่าสามารถส่งผักจากเมืองโซ่กวงไปยังพื้นที่ต่างๆได้ประมาณ
往全国各地。我们现在啊正在积极的调运，确保蔬菜不断档不脱销。
14,000 ตันต่อวัน ขณะที่เมืองต่างๆ ก็เตรียมความพร้อมจัดหาสินค้าเกษตรหลายวิธี อย่างเมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง บริษัทจัดหาสินค้าเกษตร 198 แห่ง เพิ่มสินค้าในคลัง ขณะที่ร้านค้ากว่าพันแห่ง ตลาดเนื้อสัตว์และผักกว่า 500 แห่ง เปิดให้บริการตลอดช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีน ส่วนที่เมืองหลูอัน มณฑลอานฮุย มีการวางระบบจัดหาสินค้าเกษตรให้เพียงพอ โดยซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีผักสดมากกว่า 20 ชนิดต่อวัน ชาวเมืองหลูอันบอกว่า ผลไม้ ผัก เนื้อสัตว์ และไข่ที่นี่สดใหม่ และมีเพียงพอต่อความต้องการ